ว่าจะไม่เก็บ เบิ่งเนี่ยจ้ะ ต้นเพิ่นแหม อัน ย่ำตอนเดึกๆนะคะ จะหนาวค่ะค่ะ แล้วก็เป็น เอ่อยามมื้อเช้าก็จะมีน้ำแข็งเกาะนะคะ เกาะใบเขาเนี่ย แล้วยามกลางเว็นก็จะแดดออกจั่งซี้นะคะ ก็จะ <laughs> เทิงหนาวเทิงแดดจั่งซี้นะคะ ต้นไม้ก็จะปรับสภาพบ่ทันนะ คือจั่งคล้ายๆกับเราเอาผักเข้าไปในช่องฟรีซแล้วเอาออกมาแล้วจ้ะ จะเป็นแบบนี้เลย เบิ่งอันมะเขือเทศนะ อันคล้ายกับเราเอาเข้าในช่องฟรีซนะนะ อือฮึ จะได้กินเบิดบ่ล่ะนี่ พู้นน่ะ หน่วยเพิ่นแหม พู้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆเดะนี่บักหลายนะ ต้นเพิ่นอันเหี่ยวก่อนจ้ะ พู้นน่ะ เก็บได้เท่าที่จะเก็บ เบิ่งบักพริกอมนะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเก็บหน่วยสุกเพิ่นไว้ บ่เหลือละหนาวบ่ล่ะ เก็บหน่วยสุกแล้วอมก็สิมาตัดให้เพิ่นเหลือตั้งแต่อันกิ่งเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นจั่งสิ เพิ่นจั่งสิอยู่ได้นะคะ ต้นบักพริกนี่ประมาณสองปี ปีสองปีเลยเดะเนี่ย ตั้งแต่เอามาปีที่แรกน่ะ เนี่ย มึงแม่พุ่นนะ หนาวหลาย เห็นแดดๆจั่งสิหนาวคักเดะนี่ <laughs> พุ่นน่ะต้นกะเพราแหม แห้งเบิด แล้วสิได้อั่นเก็บบางอย่าง ตัวนี้อั่นต้นมะกรูดหอมเด้อจ้ะ แต่ว่ามะกรูดหอมเนี่ยบ่บ่ตายดอกจ้ะ เขาจะทนเนาะพวกนี้ เครือนะ อืม เพิ่นอันนี้ก่อน ต้นเพิ่นอันแห้งก่อน หนาวคักหลาย มะเขือเทศ ดกคักดกเนี่ย โอ้ยอีพ่ออีแม่ดก มันพอลอยหน่วยบ่ เห็นแล้วก็ออนซ่อนพุ่นน่ะ อืม อุ้ยอันนี้เย็นว่ามันเอาเข้าซ่องฟิต แต่ว่าแอปเปิลนี่งามเด้อหน้าหนาวพุ่นน่ะ ใบแอปเปิล เพิ่นมักอากาศเย็นๆนะคะ เครือเสร็จเบิดเหลือแต่หน่วยนะคะพุ่นน่ะ อันนี้ชาแม่เกาหลีนะคะ ก็ปอแต่ไปแล้วสิได้มาเก็บไว้อยู่ เหลือแต่หน่วย <laughs> โอ้ยบักพริกก็เหี่ยวบ่ล่ะ พริกนะ เหี่ยวเบิดแล้ว สิไปบ้านเก่าบ่ล่ะ อันนี้ต้นผักกระถิน มึงค่ะ ฟักทองไหม โอ้ดะ อันนี้มะเขือนะคะมะเขือก็จะเหลือแต่ <laughs> แต่หน่วยเหลืองๆพุ่น เนี่ยแตงโม มะมะเขือเทศเขือเทศหน่อยนะ เขือเทศเชอรี่เพิ่นนะ เครือไปก่อนบ่ล่ะ ไม่เหลืออะไรเลย เรียบร้อยเบิดแล้วนะ <laughs> เนี่ยแตงโม มันจะบะเขือ <laughs> ปลาบะเขือที่เคยงามนะคะ ตายบ่ล่ะ แต่ว่าหน่อไม้บ่ตายดอกหน่อไม้ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวเพิ่นก็จะบ่ใหญ่นะจ๊ะ หยุดการเจริญเติบโตแต่ว่าเพิ่นบ่ตายดอกเพิ่นทน ไผ่กิมซุงนะคะเนี่ย ตะไคร้ก็เหลืองละโอ้ย อืม ปลามันแก้วนะคะ ปลามันเทศพุ่นนะ เอ้า ใบก็ตายแล้ว เอาใบใส่เนาะแกงอันหน่อไม้ไปทางนี้ ตายเสร็จเบิดละ หนาวคักหลาย น่าจะเป็นน้อยคอลอแคแลอยู่ เพิ่นตายก่อนเพิ่นจะอั่นแก่เนาะ อืม อันนี้บ่เห็น บ่เห็นหน่วยนี่ นี่เด้อล่ะ ใหญ่มาก มะเขือ ฟักทองก็จะได้มาเก็บไปแล้วบ่ใหญ่แล้ว